TataTitiToto ชิกิชิกิไดโน
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีต่อปวงชนชาวไทย
พวกเราตาต้าตีตี้โตโต้จึงขอนำสิ่งที่พระองค์สอนมาเล่าให้น้องๆฟังในรูปแบบนิทานและเพลง
น้องๆจะได้จดจำและนำคำสอนของพระองค์ไปใช้นำทางชีวิต ไปฟังเพลงชุดสิ่งที่พ่อสอนกันเลยครับ
อยากมีความสุขต้องรู้จักให้ให้แล้วสุขใจ ให้แล้วอิ่มเอม ให้ความช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนให้ความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาชีวิตรอบกายให้เท่าที่เราจะพอให้ได้เมื่อรู้จักให้ต้องรู้จักรับ รู้จักรับเอาความรู้ใหม่ๆหยดน้ำครึ่งแก้วเติมใส่ไปได้ทั้งรับทั้งให้สดใสจริงๆอยากมีความสุขต้องรู้จักให้ให้แล้วสุขใจ ให้แล้วอิ่มเอม
น้องๆเห็นไหมคะว่าเมื่อเราให้เราก็จะมีความสุข
และเมื่อเราเปิดรับเราก็จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
ฟังเพลงจากสิ่งที่พ่อสอนกันแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาไปชมการผจญภัยของพวกเรา
ตาต้าตีตี้โตโต้
ตอนเต่าพากบลุยหิมะ
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้ชวนกันออกมาปั้นตุ๊กตาหิมะ
พี่ตีตี้อยากปั้นตัวอะไร
พี่ว่าจะปั้นนกยักษ์
แล้วพี่โตโต้ล่ะ
พี่อยากปั้นช้างแมมมอส
ของตาต้าจะปั้นดอกไม้ยักษ์
ฟังดูน่าสนใจมาก
พี่เห็นตาต้าปั้นแต่ดอกไม้ไม่ลองปั้นอย่างอื่นบ้างเหรอ
ก็ตาต้าชอบดอกไม้เรื่องอะไรจะต้องไปปั้นอย่างอื่นด้วยล่ะ
เอาละคราวนี้เรากำหนดเวลาเท่าไหร่ดี
ครึ่งชั่วโมงแล้วกัน
ตาต้าเห็นด้วย
งั้นก็เริ่มได้ ทั้งสามลงมือปั้นตุ๊กตาหิมะกันอย่างตั้งอกตั้งใจ
เย้ช้างแมมมอสของพี่เสร็จแล้ว
นกยักษ์ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
ดอกไม้ยักษ์ของตาต้าก็บานสะพรั่งอย่างสวยงาม
ว้าวว้าวว้าวสวยทั้งสามตัวเลยอบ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 
อ้าวซิลเวสเตอร์กับลุงกบดึกดำบรรพ์
สวัสดีจะไปไหนกันหรอ
ว่าจะพากบดึกดำบรรพ์ไปตะลุยหิมะกันหน่อยอบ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 
เดี๋ยวนะปกติพอหิมะตกกบดึกดำบรรพ์ก็จะจำศีลอยู่ในโพรงใต้ดินทำไมจู่ๆถึงอยากไปตะลุยหิมะล่ะ
ฉันแนะนำให้กบดึกดำบรรพ์ลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆดูบ้างแล้วกบก็สนใจ อบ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 
แล้วตั้งใจจะตะลุยไปไหนกันล่ะ
ก็ว่าจะลงไปทางใต้ไปให้ถึงชายทะเล พร้อมจะไปกันหรือยังกบอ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 บ
เราเอาเลื่อนหิมะตามไปดูกันมา
ไปสิแต่ก่อนจะไปมาตัดสินกันก่อนว่าตุ๊กตาหิมะของใครสวยที่สุด
ของตาต้าสวยที่สุดเพราะไม่มีอะไรสวยกว่าดอกไม้อีกแล้ว
พี่เห็นด้วยส่วนนกของพี่ก็สง่างามที่สุดใครจะเถียง
แล้วช้างแมมมอสของพี่ล่ะ
ช้างแมมมอสตัวใหญ่ตุ๊กตาหิมะของพี่โตโต้ก็ต้องยิ่งใหญ่ที่สุด
ใช่ของพี่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เอาล่ะไปเอาเลื่อนหิมะออกมาเร็วคืนช้าเดี๋ยวตามซิลเวสเตอร์กับกบไม่ทัน
ไปเร็ว สามพี่น้องเอาเลื่อนหิมะออกตามเต่ากับกบไปทันที
นั่นไงซิลเวสเตอร์อยู่ข้างหน้าเรานั่น
เต่าซิลเวสเตอร์กับกบดึกดำบรรพ์ดูสนิทกันดีนะ
ใช่ การมีเพื่อนสนิทเป็นสิ่งที่ดี เวลามีปัญหาอะไรจะได้มีเพื่อนคอยช่วยเหลือ
เริ่มเห็นทะเลแล้ว
ให้พี่โตโต้ลงไปเล่นน้ำทะเลตอนนี้เอาไหม
ไม่เอาเด็ดขาดพี่ยังไม่อยากแข็งตาย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเต่ากับกบจะลงไปเล่นน้ำทะเลไหม แล้วทั้งห้าก็มาถึงชายทะเล
อ้าวTataTitiToto ตามมาด้วยเหรอ
ใช่เราอยากรู้ว่าพวกนายจะมาทำอะไรที่ชายทะเล
อบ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 
ลุงกบดึกดำบรรพ์จะอบอะไรกินเหรอ
อบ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 
อย่าไปถือสาพี่โตโต้เลยลุงกบ
เพื่อนตัวใหญ่ของเรามาแล้ว
ใครคือเพื่อนตัวใหญ่ของซิลเวสเตอร์เหรอ
นอนไงโผล่ขึ้นมาแล้ว
อ๋อ วาฬยักษ์นั่นเอง
พวกนายเป็นเพื่อนกับวาฬยักษ์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ปีที่แล้วฉันมาเที่ยวที่นี่แล้วก็เจอกันTataTitiToto อยากขี่หลังวาฬออกไปกลางทะเลไหมอ่ะ
อยากสิ ไปนะพี่โตโต้
เออแล้วไม่กลัวหนาวกันเหรอ
ไม่ต้องกลัวไปกันเร็ว
ไม่กล้าละสิพี่โตโต้
ใครบอกว่าพี่ไม่กล้า
แล้วทั้งห้าก็ขี่หลังวาฬออกไปท่องเที่ยวกลางทะเล